สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สิบเก้า เมษายน ปี หกเจ็ด นะครับ วันนี้จะวางแนวทางฮานอย ให้ขอฮานอยเหมือนเดิมนะครับเนาะ วันนี้ก็ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวเหมือนเดิมนะครับเนาะ มาทำธุระต่างจังหวัดก็แวะเที่ยวนะครับ นี่พี่น้องประจักษ์นะครับเนาะ น้องประจักษ์อุดรธานีนะครับเนาะ มาทำธุระแล้วก็แวะพาน้องนนท์แวะเที่ยวนะครับเนาะ ปั่นจักรยานออกกำลังกายเหมือนเดิมนะครับเนาะ คือสามารถมาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมนะครับ ก็เน้นไปที่แนวทางนะครับ ก็จะมาเป็นเพียงแค่แนวทางเหมือนเดิม แนวทางก็มีเข้ามีหลุด มีถูกมีผิดคละเคล้ากันไปนะครับเนาะ ก็เน้นไปที่แนวทางนะครับ ก่อนอื่นฮานอยก็มีแนวทางของบ่าวสารคาม แล้วก็มีของเซียนทวีด้วยนะครับ เซียนทวีเคยบอกไปนะครับเนาะ ย้ำเบอร์โทรของเซียนให้นะครับเนาะ เป็นเบอร์ไลน์นะครับ เป็นเบอร์ไลน์ของเซียนทวี <coughs> ใครสนใจแนวทางก็ <coughs> ไลน์ไปขอส่วนตัวได้เลยนะครับ แนวทางของเซียนทวี เซียนทวีไม่ได้ให้ลงคลิปนะครับเนาะ ไม่มีเวลานะครับต่างคนต่างไม่มีเวลาก็ไลน์ไปขอส่วนตัวได้เลยนะครับสำหรับแนวทางสำหรับคนที่เป็นคอฮานอยนะครับ มีของเซียนทวีและของบ่าวสารคามควบคู่กันไปนะครับเนาะสองช่องทางสองทางเลือกนะครับ ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะครับเนาะ ของเซียนทวีนะครับ เบอร์ไลน์นะครับเนาะแนะนำว่าให้ไลน์ไปนะครับเนาะ บางทีไม่ได้สะดวกรับนะครับเนาะไลน์ไปขอส่วนตัวได้เลย เบอร์ไลน์นะครับบันทึกไว้ไลน์เด้งขึ้นก่อนทักไปขอได้เลย คือ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สอง สาม แปด ห้า เจ็ด หก นะครับ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สอง สาม แปด ห้า เจ็ด หก สำหรับคอฮานอยนะครับ <coughs> ส่วน ไอ ดี ไลน์ก็ทวีนะครับ T A V W E เจ็ด แปด แปด เจ็ด สาม เก้า นะครับ T A V W E เจ็ด แปด แปด เจ็ด สาม เก้า เป็นเบอร์ไลน์ของเซียนทวีนะครับเนาะ บันทึกไว้ไลน์ไปขอได้เลย มีแนวทางดีๆแม่นๆให้ทุกวันนะครับเนาะ ไลน์ไปขอส่วนตัวได้เลย นอกจากของบ่าวสารคามแล้วก็มีของเซียนทวีนะครับ ควบคู่กันไป <coughs> เป็นสองทางเลือกนะครับ สองหัวดีกว่าหัวเดียวนะครับเนาะ ช่วยกันคิดช่วยกันทำนะครับ ก็ยังมาเป็นเพียงแนวทางเหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็ก่อนอื่นดูผลเมื่อวานก่อนนะครับ ของบ่าวสารคาม ดูผลเมื่อวาน เมื่อวานรอบห้าโมงนะครับ รอบห้าโมง สองตัวล่างหกศูนย์นะครับสามตัวบนก็ศูนย์หกสาม หกศูนย์หกสาม ของเราไม่มีนะครับเนาะหกศูนย์หกสามไม่มีหกสักตัวนะครับเนาะ สามก็ไม่มีสักตัวนะครับห่างไกลความเจริญมาก แล้วก็มาในรอบหกโมงนะครับสองตัวล่างก็ห้าหนึ่ง สามตัวบนก็เก้าศูนย์สี่ ห้าหนึ่งกับเก้าศูนย์สี่ห้าหนึ่งเราไม่มีนะครับเนาะเสียดาย เราเป็นสี่หนึ่งนะครับขาดไปแต้มหนึ่งนะครับเนาะไปไม่ถึง แล้วก็เก้าศูนย์สี่เราก็ได้สี่ศูนย์เป็นตัวกลับนะครับได้ไปเด้งหนึ่ง ก็เสียดายนะครับเนาะถ้าเป็นสี่หนึ่ง สองเด้งแตกบนล่างเลยนะครับเนาะเสียดายพี่เขาเป็นห้าหนึ่งเราเป็นสี่หนึ่งนะครับ เราขาดไปแต้มหนึ่ง <coughs> แล้วก็มาที่รอบทุ่มหนึ่งนะครับ สองตัวล่างก็หนึ่งห้า หนึ่งห้าก็เป็นตัวเดิมนะครับรอบที่ออกห้าโมงนะครับเนาะ สองตัวล่างห้าหนึ่งก็มาออกรอบทุ่มหนึ่งก็หนึ่งห้าก็ตัวเดิมนะครับตัวเดียวกัน ฮานอยที่ผมพูดประจำนะครับออกแล้วออกได้อีกที่ผมเคยเคยย้ำประจำนะครับ สำหรับคอฮานอยรู้ดีนะครับ สองตัวล่างหนึ่งห้าสามตัวบนหกสองหนึ่ง หนึ่งห้าของเราก็ไม่มีเหมือนเดิมนะครับ หกสองหนึ่ง แล้วก็ได้ไปเด้งหนึ่งนะครับเนาะตรงๆเลยก็เมื่อวานก็ได้ไปสองเด้งนะครับเนาะใครตามก็ดีใจด้วยนะครับสองหนึ่งเนี่ยถ้าใครจำไม่ผิดยังจำได้ก็เป็นตัวออกเมื่อวานนะครับเนาะที่เราได้ไป ตัวเน้นเลยนะครับสองหนึ่งหนึ่งสอง ก็ได้ตัวเน้นไป วันนี้มาออกอีกเหมือนเดิมนะครับนี่แหละครับฮานอยที่ผมพูดประจำว่าออกแล้วออกได้อีกที่เคยย้ำประจำ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้สะดวกจดก็จดไว้นะครับ สะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมของวันที่สิบเก้าวันนี้วันศุกร์นะครับวันศุกร์มีลาวพัฒนาด้วยนะครับเนาะ ก็ผมไม่ได้ลงให้นะครับเพราะผมลงไปแล้วเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับเนาะผมจำวันผิด ก็ใครเป็นของลาวพัฒนาก็ย้อนดูได้นะครับวันที่สิบห้าลงไว้ในคลิปนะครับเนาะไปเลื่อนดู ก็วันนี้ฮานอยเด่นสี่เด่นห้านะครับ เด่นสี่เด่นห้าจับคู่สองศูนย์ สามศูนย์ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่ห้า ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ทวนอีกครั้งนะครับวันนี้เด่นสี่เด่นห้าจับคู่สองศูนย์ สามศูนย์ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่ห้า ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสามนะครับแปดคู่ แปดคู่นี้ก็เน้นไปที่สี่ศูนย์ สี่ห้าแล้วก็ห้าศูนย์นะครับสามคู่ <coughs> ก็ชุดสามตัวนะครับ ก็มีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิม ก็มีสองสี่ศูนย์ สองสี่ห้า สองห้าศูนย์ สองสามศูนย์นะครับ ชุดสามตัว ก็สาม ชุดสามตัวให้เน้นไปสามชุดเหมือนเดิมนะครับเนาะก็สองสี่ศูนย์ สองสี่ห้าก็สองห้าศูนย์นะครับ เป็นตัวเน้น สองตัวก็เน้นสามคู่นะครับเนาะ ชุดสามตัวก็เน้นสามชุดเหมือนกันเอาหลักร้อยมาใส่นะครับเนาะก็ ครบถ้วนนะครับทั้งชุดสองตัวสามตัวใครชอบก็จัดไปเลยนะครับเนาะ สำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ ก็เป็นเพียงย้ำเพียงเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิมนะครับเนาะ ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะครับก็ชมเพื่อความบันเทิงไปเหมือนเดิม ก็ย้ำนะครับไม่มีใครสามารถให้แนวทางถูกได้ทุกวันนะครับเนาะเป็นไปไม่ได้นะครับเนาะก็ถูกผิดเข้ากันไปเป็นเรื่องธรรมดานะครับ <coughs> วันนี้ผิดวันหน้าก็ว่ากันใหม่ ก็ง่ายๆนะครับเนาะ สำหรับนักลงทุน ก็เหมือนเดิมนะครับท้ายคลิปสำหรับคนงบน้อยก็ตัวเน้นที่ผมเน้นให้นะครับเนาะก็สี่ศูนย์ สี่ห้าห้าศูนย์ สี่ศูนย์ สี่ห้าห้าศูนย์ สามคู่นะครับสำหรับคนงบน้อยอยากลุ้นกับเขา ไม่ลงทุนก็ไม่ได้ลุ้นนะครับเนาะ คุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับเนาะลุ้นก็ลุ้นไม่มันนะครับต้องมีติดไปนวมนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ตัวเน้นที่ผมเน้นให้นะครับเนาะสามคู่แต่ละวัน วันนี้มีสี่ศูนย์ สี่ห้าห้าศูนย์ สามคู่นะครับจัดไปแต่ถ้าไม่ชอบเหมือนผมนะก็เลือกตัวอื่นได้เลยนะครับเนาะ ห้าสอง ห้าสามออกบ่อย สี่สองก็ออกบ่อยก็จัดได้เลยนะครับไม่ว่ากันนะครับเนาะ <coughs> ถ้าดูดูคู่ไหนก็ไม่ถูกตาถูกใจก็ข้ามไปนะครับก็ชมความบันเทิง รอวันพรุ่งนี้นะครับเนาะฮานอยมีทุกวันนะครับไม่ต้องใจร้อนก็ได้นะครับเนาะ มีทุกวันเลย วันไหนชอบค่อยลงทุนนะครับวันนี้ไม่ชอบก็ข้ามไปเหมือนเดิม ก็ฝากไว้คลิปนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ